ทุกคนพ่ายแพ้แก่กิเลส สมัครที่จะเป็นทาสของกิเลส แล้วมันจะไปสู้ได้อย่างไร เพราะว่าเราสมัครที่จะเป็นผู้แพ้อยู่ตลอดเวลา แล้วมันจะไปสู้ได้อย่างไร จิตที่ประกอบไปด้วยตัณหามันก็หวังแต่จะได้เหยื่อ ของกิเลสตัณหา แล้วจะเอาชนะตัณหานั้นได้อย่างไร ธรรมะไหนจะช่วยได้ ก็ลองคิดดู เมื่อไรจะลืมหูลืมตา มีจิตที่เป็นอิสระ รู้จัก โทษ ของกิเลสของวัตถุนิยมแล้ว ดำรงตนอยู่โดยปราศจากกิเลส มองดูแล้วก็ไม่เห็นอะไรอื่นนอกจากพระธรรม ในนามว่าสัมมาทิฏฐิ หรือจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิในนามของพระธรรม สิ่งนี้เท่านั้น ที่จะดึง สัตว์โลกออกมาเสียจาก วัตถุนิยม เมื่อเดี๋ยวนี้มันจมปลัก อยู่ในมิจฉาทิฏฐิ และอะไรจะช่วยดึงออกมา จากมิจฉาทิฏฐิมาสู่สัมมาทิฏฐิ ใครจะช่วยดึงใคร ถ้าว่าทุกคนมันจมปลักของมิจฉาทิฏฐิแห่งวัตถุนิยม ใครจะช่วยดึงใคร บรรดาที่นั่งกันอยู่ที่นี่ คนไหน จะประกาศตัวเป็นผู้ช่วยดึงผู้อื่นออกมาเสียจากวัตถุนิยม หรือว่าคนตกน้ำ อยู่ด้วยกันทั้งนั้น แล้วคนไหนจะช่วยคนอื่นไม่ให้ตกน้ำเมื่อมันกำลังตกน้ำจมน้ำอยู่ด้วยกันทั้งนั้นคนไหนจะช่วยดึงผู้อื่น ไม่ให้ตกน้ำ คนที่จะช่วยดึงผู้อื่นไม่ให้ ตกน้ำ แห่งวัตถุนิยม นี่ มันจะต้องมีอะไรมากเป็นพิเศษ ถ้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้ามันก็ต้องมี ความเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นอย่างเพียงพอ หมายความว่ามีสัมมาทิฏฐิ อันเป็นองค์แรก ของอัฏฐังคิกมรรค <coughs> มากอย่างเพียงพอ มันมีกำลังอะไรมากพอที่จะช่วยผู้อื่นได้ <coughs> ถ้าสมมติว่าตกน้ำด้วยกัน แต่บางคนมันเก่งกล้าสามารถพยุงตัวเองไว้ได้ ถ้ายังฉลาดในการที่จะช่วยพยุงคนอื่นไว้ได้อีกสักคนหนึ่งหรือสองคน หรือว่ามีเครื่องมืออะไรมากไปกว่านั้น <coughs> ก็ช่วยพยุงคนได้หลายๆคน นั่นเป็นมันเป็นเรื่อง ของอะไรอันหนึ่ง ซึ่งมีมากเป็นพิเศษออกไป ไม่ใช่มีแต่ความโง่ความหลงไหลเหมือนกันทุกๆคนแล้วมันจะช่วยกันได้ มันจะต้องมีคนที่มีอะไร มากไปกว่า คนเหล่านั้น ซึ่งเป็นความสามารถ ที่จะช่วยคนอื่น <coughs> นี่ก็คือ ธรรมะนั่นเอง คนที่มีธรรมะมากกว่า ก็สามารถที่จะช่วยคนที่มีธรรมะน้อยกว่า <coughs> ช่วยพ้นจากอันตราย คือกิเลส ตัณหา ซึ่งมีวัตถุนิยมเป็นเหยื่ออันสำคัญ เป็นรากฐานอันสำคัญ ทีนี้มาดูปัญหาแท้จริงว่าเรากำลังตกเป็นทาสของวัตถุนิยม แล้วใครจะคิดช่วยใคร จะช่วยได้อย่างไร <coughs> ทำอย่างไร จึงจะมีความเหมาะสม ที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นพุทธบริษัท เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า อย่างแท้จริงถูกต้องตามความหมายของคำคำนั้น เมื่อกี้ก็ได้พูดแล้วว่าถ้าในจิตใจเต็มไปด้วยความมัวเมาหลงไหลในวัตถุนิยม ไม่มีช่อง ว่างจะให้พระพุทธเจ้า เข้าไปประทับอยู่ในจิตใจของตนได้เลย แล้วเขาจะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้อย่างไรอย่างนี้ ตรงนี้แหละเป็นจุดตั้งต้นว่าจะทำอย่างไร ให้มีเนื้อที่ว่างในจิตใจ พอสำหรับที่จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในจิตใจกันบ้าง จะต้องรีบ จัดแจงตระเตรียมกระทำให้เกิดที่ว่างจากวัตถุนิยมในจิตใจ สำหรับเป็นที่ ประดิษฐานพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันบ้าง เมื่อได้มองเห็นข้อเท็จจริงต่างๆเหล่านี้แล้ว ยังจะกล่าวหาว่า อาตมาบ้า ทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ ต่อไปอีก <coughs> ก็ตามใจ มันก็ต้องถือว่า <coughs> เป็นสิ่งที่พูดกันไม่รู้เรื่อง ถ้าจะพูดกันรู้เรื่อง <coughs> ก็ลองคิดดู ว่าจะทำอย่างไรจะพูดกันอย่างไร จึงจะไม่เห็นว่าการ ดึงเพื่อนมนุษย์ ออกมาเสียจากอำนาจของวัตถุนิยมนั้นเป็นสิ่งที่ควรกระทำ เดี๋ยวนี้วัดมันจะร้างหมดแล้ว มีพระเหลืออยู่ไม่กี่องค์บางวัดมี2 องค์ บางวัดก็มีองค์เดียว นี่เพราะอะไรมันลากไป <coughs> ทำให้ พระไม่อยู่ในวัด มันก็เป็นเรื่องของวัตถุนิยม แล้วกำลังจะ ลากคอ ออกไปอีก เรื่อยๆ จำนวนที่มากๆอยู่นี้มันก็จะลดถอยลงไป เพราะวัตถุนิยมมันลากคอพระเณรออกไปเสียจากวัด <coughs> จนในที่สุดวัดมันจะร้าง อย่างนี้แล้วยังไม่ตกอกตกใจเตรียมตัวสำหรับแก้ไข มัวแต่หาว่าเป็นเรื่อง เหลือวิสัยเป็นเรื่องบ้าบ้าบอบอไม่ควรจะทำ เรามาเอามาพูดอย่างนี้มันก็เป็นการประจานตัวเองหรือล้อตัวเอง อย่างมากที่สุดอยู่แล้ว <coughs> ไม่ปิดบังอะไร เอามาบอกตรงๆว่าทำอย่างนี้มันก็ถูกด่าว่า ไปทำสิ่งที่ ไม่มีใครคิดว่าจะทำได้ <coughs> เหมือนกับการใส่ช้างลอดรูเข็ม หรือว่าจะดึงอ้อยออกมาจากปากช้างที่มันกำลังเคี้ยวอยู่ คอยมองดูว่าวัตถุนิยมนี่มันตัวมันใหญ่ ควรที่จะเปรียบกับช้าง หรือไม่ <coughs> คนธรรมดาตัวเล็กนิดเดียว จะไปดึงอะไรออกมาเสียจากปากช้าง หรือจะใส่ช้างตัวใหญ่ให้ลอดรูเข็ม มันเป็นเรื่องที่ ควรจะคิด หรือไม่ควรจะคิด สำหรับอาตมานั่นมันยิ่งกว่าคิด คือมันตัดสินใจ แล้วหลังจากการคิดจึงได้มีปณิธานว่า จะพยายามดึงเพื่อนมนุษย์ออกมาเสียจากอำนาจของวัตถุนิยม